ในชีวิตประจำวันของทุกๆท่านในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านจะต้องทำสิ่งที่ท่านจะต้องรับมือเลยก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหานั้นน่ะไม่ว่าปัญหานั้นน่ะจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากความพลั้งพลาดผิดพลาดของตัวท่านเอง หรือความผิดพลาดของระบบ หรือความผิดพลาดของตัวลูกน้องของท่านที่เป็นผู้ปฏิบัติงานนะครับ และเมื่อเราจะต้องแก้ไขปัญหาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านก็จะได้เรียนรู้อยู่แล้วว่ามันมีลำดับขั้นตอนของการแก้ไขปัญหาอยู่หลายเรื่องหลายราว ถ้าเอาแบบละเอียดเลยนะครับ เวลาที่ท่านจะต้องแก้ไขปัญหาใดๆเนี่ย ท่านจะต้องเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจสถานการณ์ของปัญหาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็มากำหนดปัญหาให้ถูกต้องชัดเจน ไอ้ปัญหาที่เรากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยนะครับ มัน เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โดยอาจจะ ตั้งคำถามโดย 5W1H เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะไปทำเรื่องต่อไปก็คือการวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา จากนั้นเราก็จะไปคิดแหละครับว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้อย่างไร โดยทั่วๆไปเราก็จะใช้วิธีการระดมสมองจากลูกน้อง หรือแม้แต่เราจะนั่งคิดเองก็ได้นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเราต้องการไอเดียที่หลากหลาย ถ้าเราต้องการความคิดเห็นแล้วเราต้องการการมีส่วนร่วมจากลูกน้องเรา ซึ่งการให้ลูกน้องมีส่วนร่วมเนี่ย มันก็เป็นวิธีการหนึ่งเนาะที่จะทำให้ลูกน้องเกิดความรู้สึกกระตือรือร้นอยากที่จะทำงาน และเมื่อเราหาวิธีการ ที่ จะแก้ไขปัญหาหนึ่งใดขึ้นมาตามสาเหตุที่เราวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเลือกวิธีการแก้ที่ดีที่สุดลองชั่งน้ำหนักดูซิแต่ละทางเลือกเนี่ยมันมีข้อดีข้อด้อยอย่างไร แต่ละทางเลือกเนี่ยมันต้องใช้ทรัพยากรอะไรอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็จะไป คิดอ่านหาแนวทางที่จะป้องกันแหละ วางแผน ในการปฏิบัติลงไปปฏิบัติจริงๆ คือเอาสิ่งที่คิดว่าเป็นทางเลือกในการแก้ไขปัญหาในทางต่างๆ ซึ่งได้พิจารณาแล้วว่ามันจะมีผลกระทบมีข้อดีข้อด้อยอย่างไร ไปสู่การปฏิบัติแล้วเราก็จะมีการติดตามและประเมินผลการทำงานตามแผนนั่นเองนะฮะ ผมคิดว่าลำดับขั้นของการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละองค์กรจะกำหนดไว้เป็นแบบไหน เอาไว้เดี๋ยว มีจังหวะเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังว่า มันมีลำดับขั้นพื้นฐานของการแก้ไขปัญหา ในงานโดยทั่วๆไป อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิควิธีในการคิดที่จะตัดสินใจนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นวิทยากร ในเรื่องของทักษะการแก้ปัญหาและตัดสินใจอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่า ก็จะต้องคุยกันรายละเอียดเยอะนิดนึงนะฮะ แล้วจะใช้วิธีการทยอยมาคุยให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ในที่เนี้ยก็จะ โฟกัสไป ที่ตรงนี้ครับ คือ ในขั้นตอนของการวิเคราะห์หาสาเหตุ ของปัญหาเนี่ยมันมีเครื่องมือที่หลากหลายมากที่จะมาช่วยเราคิดวิเคราะห์ วิธีการพื้นฐานเลยที่เราจะใช้ก็คือการระดมสมอง ระดมใครครับระดมคนที่เกี่ยวข้องนั่นแหละ ใครล่ะที่อยู่หน้างานใครล่ะที่เป็นเจ้าของ station หรือเจ้าของพื้นที่ที่ปฏิบัติงานเนี่ย โดยหลักการแล้วคนที่อยู่หน้างานรู้ปัญหาดีที่สุดถูกต้องไหมครับดังนั้นเราก็เลยต้องให้เขามา involve หรือเข้ามาเกี่ยวข้องมามีส่วนร่วมกับการ คิดอ่านหาวิธีการจัดการแก้ไขปัญหาโดยเริ่มต้นจากการให้มาแชร์ว่า เขาเจออะไรบ้างแล้วเขาคิดว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรตรงส่วนนี้ครับเราก็จะใช้เครื่องมือที่หลากหลายเครื่องมือพื้นฐานที่ เรานิยมกันเลยก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า Fishbone Diagram นะครับหรือจะเรียกมันว่า Cause Effect Diagram เรียกว่าผังก้างปลาเรียกว่าผังของอิชิกาวะหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ โดยทั่วๆไปเราก็จะคุ้นๆกับผังก้างปลาเพราะว่ามันมีลักษณะเป็น หัวปลาแล้วก็ก้างปลานะฮะหัวปลาเนี่ยมันหมายถึงตัวปัญหาแล้วก็ก้างปลาเนี่ยก็มีก้างปลาย่อยก้างปลาย่อยนะฮะมันก็จะหมายถึงว่าสาเหตุของมัน สาเหตุของที่ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยโดยมองเลยหลายๆแง่มุมเช่นสาเหตุด้าน people สาเหตุด้าน process หรือสาเหตุด้านกระบวนการ สาเหตุด้าน equipment สาเหตุด้านเครื่องไม้เครื่องมือสาเหตุด้านวัตถุดิบหรือสาเหตุด้านพวก material อะไรต่างๆนะครับบางที environment หรือสภาพแวดล้อม มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาได้และอีกทางหนึ่งก็คือสาเหตุด้านการจัดหรือปัญหาจาก การจัดการที่มันไม่ดีเพียงพอนะฮะก็ทำให้เกิด สภาพการที่เราไม่พึงประสงค์ขึ้นมานะฮะไอ้ Fishbone Diagram เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่เราก็จะได้เห็นขอบข่ายของสาเหตุของมันนะในมิติในแง่มุมต่างๆนะครับแล้วเรายังจะพอเชื่อมโยงทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของแต่ละสาเหตุของปัญหาโดยเช่นเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเราก็จะได้ความเห็น จากบุคคลที่หลากหลายนะครับแต่ Fishbone Diagram หรือว่าผังก้างปลาเนี่ย ก็เป็นเครื่องมืออันเดียวเท่านั้นในการหาสาเหตุของปัญหา มีเครื่องมือพื้นฐานอีกอันหนึ่งครับที่อยากจะคุยให้ฟังใน episode นี้แหละก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า 5 Whys Analysis นะครับ 5 Whys Analysis เนี่ยมันเป็นชื่อเดิมเนาะชื่อพื้นฐานเลยที่ เราเคยเรียกกันมานะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นประมาณไหนอย่างย่อๆนะฮะ ปัจจุบันเนี่ย เรานิยมเรียกกันว่า why-whyanalysis ที่เรียกว่า 5 Why เนี่ยเพราะ Original ของมันซึ่งเกิดขึ้นใน Toyota Motor Corporation ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เขา แนะนำแล้วก็พยายามที่จะทำให้พนักงานเนี่ย ตั้งคำถามถึงสาเหตุ ของ ปัญหาเนี่ยให้ได้อย่างน้อย 5 why หรือทำไม 5 รอบแต่ว่า ปัญหาเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้อง 5 รอบเท่านั้นนะมันอาจจะเป็น 6 รอบมันอาจจะเป็น 4 รอบอาจจะเป็น 3 รอบหรือ 8 รอบก็ได้ คือจะต้องถาม why หลายครั้งก็ได้นะครับแต่ว่า original ของมันก็คือ 5 ครั้งนะครับก็เลยอยากจะคุยให้ฟังสักนิดนึงว่า ที่มาที่ไปของมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้า มีโอกาสใน จังหวะอื่นๆก็จะมาคุยให้ฟังว่า แล้ว 5 Whys Analysis มันทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยากจะโฟกัสในเรื่องที่เป็น Original ของ 5 Whys Analysis ที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะฮะ นอกจากว่าท่านได้เรียนรู้ในวิชาแบบนี้โดยตรงนะครับ ผมเชื่อว่าจากในชั้นเรียนตอนที่เรียนปริญญาตรีเนี่ยก็น่าจะได้เรียนแหละนะครับ แต่พอเข้ามาสู่แวดวงการทำงานแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้เรียนตั้งแต่ในสมัยเรียนเนี่ยเข้ามาอาจจะไม่ได้ มาคุยกันว่ามันเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก็จะคุยสั้นๆเนาะเอาเฉพาะว่า รากเหง้าพื้นฐานของมันมายังไงนะครับ ผมบอกแล้วว่า 5 Whys Analysis เนี่ยมันเป็นเทคนิคในการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา ซึ่งคิดค้นมาจาก Toyota Motor Corporation ประเทศญี่ปุ่น คนที่คิดค้นเนี่ยคือไทอิจิโอโนะนะฮะ ซึ่ง มีนักเขียนเนาะชาวต่างชาติก็มาเขียนอธิบายแนวคิดของโอโนะเนี่ยนะครับไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า Toyota Production System Beyond Large Scale Production นะครับ ซึ่ง เรียกว่าเป็นหนังสือที่แนะนำ Toyota Production System หรือ ระบบการผลิตของ Toyota แบบเพื่อให้เข้าใจเลยนะว่า Toyota นี่ยิ่งใหญ่มาได้ยังไง จนกระทั่งก้าวข้ามของความเป็น large scale corporation ไปเรียบร้อยแล้วคือมันใหญ่จริงๆนะฮะ มีสาขาต่างๆทั่วโลก แล้วก็ ผลิตรถยนต์ใน volume ต้องเรียกว่ายอดขายของ Toyota เนี่ยโดยรวมทั่วโลกเนี่ยอาจจะมากกว่า GDP ของบางประเทศด้วยซ้ำไปนะฮะ ดังนั้น Corporation ของเขาจะใหญ่มาก มันก็เลยมีประวัติความเป็นมา ที่หลากหลายมากมายและเรื่องของ Why-Whyanalysis เนี่ยก็มีประวัติความเป็นมาจาก Toyota Production System อันนี้แหละนะฮะ โอโนะเนี่ยแนะนำให้พนักงานของเขาในสมัยนั้นเนี่ยพยายามตั้งคำถามเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยด้วยคำว่าทำไมให้ได้ 5 ครั้ง Original ของปัญหาเนี่ยมันคือเครื่องจักรหยุดเดิน ก็จะถาม why ที่1อะครับว่าทำไมเครื่องจักรจึงหยุดเดินเหรอ ก็จะได้คำตอบจากกรณีเครื่องจักรหยุดเดินเนี่ยโดยคำตอบของ why ที่1นะก็จะได้ว่า เพราะเครื่องจักรมันทำงานหนักไป เกิดความร้อนสูงเบรกเกอร์มันก็เลยตัด เครื่องจักรสมัยก่อนมันก็มีเบรกเกอร์นะเพราะมันจะใช้พลังงานของไฟฟ้าเพื่อไปปั่นมอเตอร์เพื่อมาหมุนเครื่องจักรซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ นึกถึงบรรยากาศของเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมสมัยโบราณโบราณนะเนาะที่มันจะต้องใช้ไฟ หรือเครื่องจักรบางตัวอาจจะเดินด้วยพลังของ เครื่องยนต์ขนาดเล็กด้วยซ้ำไปนะฮะจบ why ที่1ไปแล้วนะ why ที่2ก็จะเริ่มต้นจากการถามสิ่งที่เจอใน why ที่1นั่นแหละ why ที่1เนาะก็ถามว่าทำไมเครื่องจักรจึงหยุดเดินเหตุก็คือเครื่องจักรมันหยุดโอเคไหมฮะ ก็ได้คำตอบว่าเพราะเครื่องจักรทำงานหนักเกินไปเกิดความร้อนสูงเบรกเกอร์จึงตัด why ที่2ก็จะถามว่ายังไงล่ะครับ ก็จะถามว่าทำไมจึงเกิดความร้อนสูงล่ะและทำให้เบรกเกอร์มันตัดน่ะ ก็จะได้คำตอบของ why ที่ 2 ว่า เพราะน้ำมันหล่อลื่นไปหล่อลื่นแบริ่งไม่เพียงพอ why ที่ 3 คืออะไรฮะ ก็คือทำไมน้ำมันหล่อลื่น จึงไปหล่อลื่นที่แบริ่งไม่เพียงพอล่ะ กรณีนั้นน่ะ พบว่าเพราะปั๊มน้ำมันหล่อลื่นมันทำงานไม่เต็มที่ฮะ แล้ว why ที่ 4 ว่ายังไงฮะ ทำไมปั๊มหล่อลื่นทำงานไม่เต็มที่ล่ะ กรณีนั้นน่ะก็พบว่าเพราะปั๊มหล่อลื่นเกิดข้อบกพร่องหรือเสียหาย why สุดท้ายคือ แล้วทำไมปั๊มหล่อลื่นมันเสียหายล่ะ ได้คำตอบว่า เพราะไส้กรองน้ำมันหล่อลื่นอุดตัน จากเศษชิ้นเหล็กทำให้ไม่สามารถสูบฉีดน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปหล่อลื่นตรงจุดหมุนอะไรต่างๆของเครื่องจักรได้เต็มที่เครื่องจักรมันก็เลยร้อนแล้วก็หยุดเดิน โอเคไหมครับ นี่คือ Original ของ 5 Whys Analysis แล้ววิธีการแก้คืออะไรฮะ ก็แก้สาเหตุที่ลึกที่สุดที่เราจะเรียกมันว่าสาเหตุรากเหง้านั่นแหละ ก็คือไส้กรองน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยอุดตันจากเศษชิ้นเหล็ก ไปปิดตรงพื้นที่ของไส้กรองทำให้ไม่สามารถที่จะสูบฉีดน้ำมันหล่อลื่นไปหล่อลื่นจุดหมุนได้เต็มที่ อีกอย่างหนึ่งที่จะทำคือก็เปลี่ยนเบรกเกอร์หรือสับเบรกเกอร์ขึ้นเพื่อให้เครื่องจักรทำงานต่อไป โอเคไหมครับ นี่คือสิ่งที่เป็นพื้นฐานเนาะที่อยากให้ท่านไปนึกต่อว่า เวลาที่เกิดปัญหาใดๆขึ้นเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้างานจะต้องพยายามถามให้ลึกๆให้ได้สาเหตุของปัญหาขึ้นมา ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะ ท่านต้องสอนลูกน้องของท่านด้วย ว่าเวลาเกิดปัญหาเรื่องใดขึ้นมาพยายามคิดให้มันลึกเข้าไว้ พยายามคิดให้มันกว้างด้วย คิดทั้งกว้างทั้งลึกแหละ มันก็จะได้คำตอบ เพื่อเอามาวิเคราะห์สาเหตุ แล้วก็หาวิธีการจัดการแก้ไขปัญหา อย่าลืมนะ พอแก้ไขปัญหาได้ต้องหาวิธีการป้องกันด้วยถูกต้องไหมครับในกรณีแบบเนี้ย ถ้าจะป้องกันจะทำยังไงล่ะ ก็ป้องกันที่ตรงสาเหตุรากเหง้ามันไง ก็ปั๊มน้ำมันมันเสียหาย มันไม่สามารถสูบฉีดน้ำมันไปได้ก็เพราะมีไส้กรองดังนั้นก็ต้องมากำหนดมาตรการ เรียกว่า counter measures นะครับ เพื่อที่จะไปทำว่าจะต้องมีการ maintenance หรือมีการตรวจความสะอาดของไส้กรองน้ำมันหล่อลื่นเนี่ย ทุกๆกี่ชั่วโมงก็ว่าไป มันก็จะป้องกันไม่ให้เกิดเครื่องจักร breakdown หรือเครื่องจักรมันหยุดเดินได้นั่นเองนะฮะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นคุณค่าอย่างมากๆเลยของ 5 Why หรือว่า why-whyanalysis เนี่ยนะครับ ก็คือการที่เราระดมความคิดเห็นกับลูกน้อง ถามลูกน้อง ว่าเขามีมุมมอง เขามีความเห็น เขาคิดว่าสาเหตุของปัญหามันเกิดจากอะไร และเราก็ให้น้องนั่นแหละครับ เป็นคนที่ช่วยตอบ why กับเรา และช่วยนึก why ในแต่ละลำดับกับเราด้วย จริงๆแล้วมันเป็นการฝึกคิดเนาะ ฝึกคิดว่าไอ้สาเหตุแบบนี้เกิดจากอะไรแล้วมันมีสาเหตุลึกๆลงไปกว่านั้นหรือเปล่านะครับคนที่มีความสามารถในการคิดได้นี่แหละก็จะเป็นคนเก่งเป็นคนที่พึงปรารถนาต่อไปในอนาคตเพราะบอกว่าอาจจะต้องมานั่งคิดวิเคราะห์อย่างเงี้ยท่านเชื่อไหมลูกน้องบางคนเนี่ยถึงกับส่ายหน้าเลยนะไม่ใช่ส่ายหน้าคือไม่ชอบไม่โปรดปรานนะคือไม่อยากทำเพราะไม่ถนัดเกิดความกังวลว่าจะวิเคราะห์ไม่ได้เพราะทักษะการคิดวิเคราะห์ คือการมองเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วแยกแยะออกมา มันไม่ใช่ง่ายๆเนาะมันต้องมีการฝึกฝนกัน และท่านเชื่อไหมครับว่าทักษะในการคิดวิเคราะห์หรือว่า analytical thinking เนี่ยนะครับมันเป็นทักษะพื้นฐานเลยจริงๆของคนที่เป็นหัวหน้างาน และคนที่เป็นเจ้าที่อาวุโสที่ เตรียมพร้อมจะเป็นหัวหน้างานควรจะต้องฝึกฝนให้ดีและ YY เนี่ยก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการพัฒนาทักษะในการคิดวิเคราะห์ของเขาคือมันไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดไง มันต้องมีการฝึกมันต้องมีการอบรมกันนะฮะและผมเชื่อว่าท่านก็จะได้ไอเดียเนาะในการที่จะไป หาสาเหตุของปัญหา แล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ